FC ทุกท่านนะคะ ปุ๊เตรียมเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ นั่นมารับแล้วมารับแล้ว
แล้วส่งมอบแล้ว
อ้าวส่งมอบกุญแจแล้วเร็วเขาจะมาส่งมอบมรดกแล้วพี่น้อง
มอบมรดกแล้วนะ
ไม่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละยืนอยู่ตรงบ้านร้านเอรถปุ๊นั่นแหละ
ภาพ slow motion ด้วยเด้อ
เร็วเร็วเร็ว ไปยืนตรงรถปุ๊ไปยืนตรงรถปุ๊นู่นน่ะ
ไหน
อ๋อก็ให้มอบตั้งแต่เมื่อวาน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ไหนสะดวก
โอ้
แม่ด้า
โอ้ยังไป
โอ้
ไปสโลกับคู่หูเจ้านุ่น
โอ้ ยลีลา
เอ้ยปุ๊
เขาจะไปแล้วนะ
เออ
นั่นไงลูกสาวจำปีจำปามาแล้ว
ไปสัก 5 ปีนะโอ
ไม้่ ไปนานไม่ได้
ไป 5 วันก็พอสิ
ไปนานไม่ได้ 5 วัน
ฝาก
อ่ะมอบแล้วนะคะมรดก
5 วันเหมือน5 ปีเออเดี๋ยวยังมีฝากอีกนะ
โอ้ยอย่าฝากหลาย
ดาวเรืองที่ศาลพระพรหมอย่าลืมรดน้ำให้ด้วยนะ
อ๋อได้เลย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 
อ้าวแล้ว ต้นผักหวานหลังบ้านป้าด้วยนะ
โอ้ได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 ้
เออแล้ว FC ฝากมาว่า
มีอะไรอีกอะ
ตัดหญ้าด้วยนะ
ตัด
รับไหมวะเนี่ย
ยาตรงไหน
หลังบ้าน
หลังบ้านใคร
ป้า
บ้านป้าตรงนี้นี่น่ะ
รอบขอบสระ
อ๋อ
พี่แอน
แล้วต้นผักหวาน
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเอาค่าน้ำมันมา
พี่แอน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ฝากเยอะเอาค่าน้ำมันมา
ลงท้าย ได้ยินไหม
ฮะ
ลงท้ายว่าอย่าไปเถอะฝากเยอะเกิน
อย่าไปเถอะ
เดี๋ยวดูก่อนค่าน้ำมันมีไหม
เนี่ยเห็นไหม
ดูก่อนนะ
มีค่าน้ำมันอีก
เติมน้ำมัน 100ก็พอ เออฝากเยอะขนาดเนี้ย เออ
เศร้า
มันเติมน้ำมันได้ที่ไหน100น่ะ
ไม่อันนี้คือทิปค่าฝาก
ไม่ต้องให้เอาแต่ค่าน้ำมันมา
เอาก็นี่ก็20 บาท
ไม่มี
ก็น่าจะพอนะ20 บาทนะ
มี20 บาท
มันเติมน้ำมันไม่ได้
มี20 บาทดิ
อ่ะนั่นก็50 บาทไป
เออเติมน่ะได้อยู่50เออโอเคอันนี้ตัดหญ้านะ FC เขาฝากตัดหญ้า
อ่ะ อันนี้ทิปค่าขนม
ไม่เอาให้คู่หูไปให้หลานกินขนม เออนะโอ้ยโอ้ยวันนี้ผู้ใส่ชุดสวย
อันนี้ไง
อะไรไม่ต้อง
ข้างในมันเซ็กซี่นะนี่
ไปรีบไปกันเถอะ
โอ้ยจะรีบไปแล้วโอ้โหยังไม่ได้8 นาทีเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่า
จะมารอ
เอา
นี้นะคะ
นี่ไม่ได้บอก
ไม่ได้เขาแบกของมาไม่หมดนะ
ไปเดี๋ยวเราจะได้ไปส่งตรงนู้นเลย ไป
โอ้
ไม่ปุ๊รู้ไหมเขาขนของกลับบ้านเยอะมาก
ย
เฮ้ยดีนะที่เอาเกลือไว้นะถ้าเอาเกลือไปด้วย
ป๊าด รถค่อยจะไม่แอนเลนแอนเลยบ่ แน่ใจนะว่ากลับปีใหม่อ่ะ ไม่ได้ขนของกลับ
แน่ใจนะ
กลับปีใหม่
เดี๋ยวเราจะไปดูที่เราจะไปดูตรงบ้านเขา FC
ไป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 
ไป ไปดูที่ว่าเขาขน
ไปดูซิว่าในบ้านมีอะไรไปบ้าง
เนาะเออไป เราไปส่งเขาก่อนเราไปส่งเขาก่อน
คนขับรถขับเรือตื่นระบอบไปไทยบ้าน
เออ อืม
เออแม่หมิวโอ้ยแม่หมิวให้อาหารลูกแล้วนั่นไงเห็นไหมมารอเลยโอ้ย
เออก็ให้แล้วเราก็ไม่ต้องให้
ไม่ช่วงที่ อะไรนะ
<laughs>
ย่าชีก็อยู่ไม่ใช่หรอ
ยาชีก็จะ มาตอนแรง
เออ ไม่เป็นไรคนที่อยู่ก็ดูแลนี่แหละ
ฝากป้าดานะพี่ป้าดา
เออ
ฮะ
ฝากทำไมแล้วก็จะเอาปิ้งกินหมดเลยแมว
โอ้ ย
อืม
จำปีจำปาเอ้ยกินอาหารไปลูกแม่จะกลับแล้ว
<laughs> เอาไปรับป้าดานะทุกคน
ไปก่อนเด้อป้าไทยบ้านฝากด้วยเด้อ
อ่ะไปรับนะไปรับป้าดาแล้วไปรับป้าดาไปขนของขึ้นแล้วตอนนี้นะท่านผู้ชม นี่นะ
เออ
เตรียมกลับแล้วเตรียมกลับแล้ว จะขนอะไรขึ้นรถนี่นะเออโอ้โห จะไปยังไงจะไปยังไงนี่นะ จะขนของไปหมดไหมเนี่ย
นั่นไงย่าเขายังอยู่นะ
เราก็มาส่งคู่หูนะทุกคน เออ มาส่งคู่หูแล้วตอนนี้ เออ เอ้า นึกว่าแต่ย่า <laughs> เอ้า
นั่นแหละ
เอ้า ยังไงเนี่ย มันยังไง
คู่หูเจ้า
เอ้า นึกว่าจะไปไหน
คู่หูเจ้ามัวอัน ย่าไปไม่ได้ยินเสียงย่าเลยเหรอคะ ไม่สบายก็เลยไม่ไปดีกว่า
อ๋อ
อ๋อ
คอยบีบแกใส่แอนได้
ย่าไม่สบาย
คอยไม่ได้คือว่าเจ้าอยู่
เขาไม่สบายเขาก็เลยไม่ไปเขานี่ไปกับหลานเขา
อ๋อ
เออเสียงเขาเปลี่ยนอยู่ ไปเบิ้งสมบัติป้าดากัน
เออเอาไปเบิ่งสมบัติเพิ่น
คนเพนเลย
เออ
ว่าไม่ได้แล้วละคนเพลอมือเนี่ย
<laughs>
ค่อยละสุดตกใจอยู่
ไปดู
เออ ไม่ปกติจะเห็นย่าเนาะ
เออ
เออ <chuckles>
เราเสียงเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ย่าไม่สบาย
เออ เอา
เสียงเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยะ
มาดูนะสมบัติค่อยนะ
ย่าชิไม่สบาย เอาไป ขนของ
เป็นคันรถหรือเปล่า
โอ้ยเนาะ
เอา เฮ้ย เอาสมบัติขนขึ้นรถ
กระซ่าเราจะตั้งกล้องได้
เออ เอา
<laughs>
<chuckles>
ไอ้คนซอยอยู่บ่นี่
เฮ้ยไม่ต้อง
<chuckles>
นี่
อ๋อ สมบัติก็แค่นั้น
ไม่ใช่โครงการคนละครึ่งก็เลย
อ๋อ
เอาไปฝากทางบ้าน ถ้าจะไปรูดที่นั่นก็กลัวไม่ทัน
<laughs> เออ เอา
ใส่โครงการคนละครึ่ง
<chuckles>
นี่ค่ะ คนมาเลย
อืม
ตอนนี้จะโมง7 โมง
ตอนนี้
โอ้ เอาอะไรไปอีกนั่น
เอาไว้ขึ้นเขาก่อนนะคะ
โอ้ ไปหาขึ้นเขาแล้วงานนี้
ไปหาผักหวาน
ไปหาผักหวาน
แล้วก็ มีผลไม้ไปฝากหลาน
ออมสินบ่
ของกิน มีแอปเปิ้ล
เอา <laughs>
โอ้ยน้อยเมื่อยเลย
เอา เอา
เบิดยัง
ตอนแรกค่อยว่าจะแบกเกลือไปนี่เอาไปให้วัวที่บ้านแต่ว่ามันหนัก
มันก็น่าจะ
ค่อยลืม
เอาไปได้อยู่หรือเปล่า
อะไร ค่อยลืมฝาก ไปกับรถนะ
อ๋อ
เจ้ายังขึ้นมือไปเมื่อคืน
นั่นแหละค่อยลืมเขาขึ้นรถ
เออ
ไม่ใช่ว่าเอาไป
อืม
มีกระเป๋าเดินทาง
บ้านโห อันนั้นก็ <laughs> เจ้าเบิ้งเสาแน่เจ้าใส่เอวลอย
เมื่อจะมา
<laughs> วันที่ 2วันนี้ละวันที่ 2
หนาวย่าหนาวกินยาไม่ได้ยา
เขาเปิดวันที่ 5
อ้าวพอยังหมดยัง อ้าวยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่คือกระเป๋าเดินทาง
โอ้ อ้าวยังไม่หมดอีกอ้าว
อย่าลืมนะก็แบงค์ก็เมืองอะไร
ยังสายทรงสายชาร์จ
อ้าว อย่าลืมเด้อโทรศัพท์ อยู่ตรงไหน power bank อะไรเอาไปให้หมด
ถ้าลูกมารับสกลเราจะมือยังไงหลายแต่บัดนี้นะหนูหิวซ้ายหิว
พละ ใส่ของกระจองกระเจงโฮมใส่กันคือลงรถ
เลือกกับปุ๋ยก็ชอบปุ๋ยแบกไปเลย
เนาะ
<laughs>
แบกก็ชอบปุ๋ย
ยายาชีบอกให้ใส่กระสอบปุ๋ยไปเลย
แบก จริง ถ้าเป็นค่อยเราค่อยแบกใส่กระสอบ
เนาะ
บอกว่าถ้าจะไปทำงานก็ต้องมีแบบ
ปุ๋ยแล้วก็ซี
อ้าวแบกเองเอาแล้วพี่น้อง
นี้แล้วแบก แต่ก็แบกกระสอบข้าวสาร
เออ
อันนี้
เพราะว่าไม่ใส่กระสอบปุ๋ยนะ
ทำไมเจ้าไม่แบกกระสอบปุ๋ยทีเดียวเลย
เออเนาะใส่กระสอบปุ๋ยก็ดีเนาะ
เออมันจะไม่ได้เป็นมาต้องมาแต่งแล้วเจ้าลงรถเจ้าสิโหลนแล้วมัน
พอแล้วหมดแล้ว
เมื่อละบ่
อ้าวหมดแล้ว
หมดแล้ว
สมบัติอ้าวล็อก
ไม่ถ้าลูกจะกลับนะเอาไปรถเกินนะเอาเมื่อเลย
ไม่แกจะต้องไปขึ้นรถอีกต่อหนึ่งดิ
เราก็ชี้ลูกเรามา
เออ
จะรูปเจ้าจะให้ลูกมาหาหรือเจ้าละต่อรถเบิ่งก่อนว่าซั่นบ่
ดูสถานการณ์ก่อนแต่ที่แน่ๆก็คือต้องต่อรถ ไปบขส.เก่า
บ่ได้ต่อไปบกสเก้าดอกเขาต้องไปส่งบกสเก้า
อ๋อ นี่แหละ เออ
เอารถเกินนะเอาเมื่อ
เออ
เออเกลือก็เอาไปได้นี่
หาถุงใส่ดีๆดูกระสอบนะ
เพราะว่าเขาไปส่งเจ้าถึงนั่นเลยเด้
ปุ๋ยนะ
ปุ๊น่ะ
ฮะ
ปุ๊ไปส่งเจ้าถึงนั่นเลย
บขส.เก่าเลยบอก
เออเขาเจ้าเอาเกลือกลับเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่มันก็เกะกะนะนี่น่ะ
เอาเสื้อกระสอบปุ๋ยนะ แม้
คือบ่ซ้อนแน่
เอาเจ้าไม่ใส่กระสอบปุ๋ย
บ่แม่นหาถุงซ้อนแหน่มันสิสโละนำทาง
เออสโละเด้
กระสอบปุ๋ยนะ
มีบ่กระสอบนะบ่มีเอาท้ายรถข่อยนะเพราะข่อย
อืม
เอา
<laughs>
มิวยางเลาะหยังมิวหาแมวว่ะเดี๋ยวนี้
มะพร้าวจะออกลูกดกแถวบ้านเรามันไม่มีขาย
เออ อ้าว
พ่อก็เลยซื้ออยู่ที่จำปาดงนี้
ขนขนขน มีอะไรก็ขนกลับไป <chuckles> เอามีถุงเดียวบ่
มีสองถุงแต่ว่ามันยกทีละถุงมันหนัก
มันก็ยกบ่ได้เนาะก็ต้องเอาขึ้นทีละถุง
<laughs>
ได้
โอ้โห
ไปใส่ต้นมะพร้าว
นี่เอาไปให้วัวกินทั้งปีก็ไม่หมดนะเนี่ย
เออ
ไม่เล่อยู่หั่นหรอบอก
หนักกระดอ
อ้า
เอา
ได้
ย่า
แล้ว
ป้าบอกปลุกบ่าวมืดด้วย8 โมง โอเคเอาเดินทาง
แล้วค่ะ
ไปเดินทาง
ขอบคุณนะคะ
ไปเดินทางปลอดภัย
ก่อน
บ๊ายบายเดินทางก่อนด้วยย่า
เด้อปุ๊ เดี๋ยวปุ๊ถ่ายตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้
กุญแจฝากไว้กับป้าที่บ้านเด้อ
เอาภาพปุ๊นะ 1 2 3
เออจ้าจ้า
เดินทางปลอดภัยจ้าตั้งสามคนเลยเด้อ
จ้าขอบคุณนะคู่หูขอบคุณย่าชี
จ้าจ้า
จ้าจ้า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงคนอยู่ทางนี้
จ้า
จะดูแลให้อย่างดี
เดินทาง
มาเราก็จะเดินทางนะคะ
จ้า ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่เด้อสวัสดีปีใหม่ทุกคน
สวัสดีปีใหม่จ้า
จ้า
ปีใหม่เจอกันจ้า
โชคดีหลังส่งท้ายปี โชคดีส่งท้ายปี
พอดีเลย
ปีใหม่ถึงจะมา
โอเคนั่นแหละถึงบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะป้าดาปุ๊อหมิว
ปีหน้าปีหน้ามาปีหน้าบอก
ปีหน้าเขามาไงเพราะงั้นเราก็สวัสดีเขาไปก่อนเลย
อ่า
<laughs>
มาปีหน้า
ขอให้มีความสุขนะคะ
จ้า
<laughs> บ๊ายบายลูก <laughs>
อยากหวีผมเอาไหมหวี
เอาขึ้นรถแม่
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยค่ะ ถ้าออกเดินทางแต่เช้าไปถึงก็จะไม่ดึก นะคะไม่ดึกเนาะ
ไปถึง เที่ยง
เที่ยงกว่าๆใช่ไหมโอ้ได้อยู่กับลูกหลานนี่
เที่ยงกว่าก็ถึงแล้ว
อย่างป้าดาใช่ไหม อย่างปุ๊นี่ก็ถึงก่อนอยู่แล้วปุ๊น่ะ
ถ้าพูดถึงก่อนถ้ารถกระบะ ถ้ารถส่วนตัวก็ถึงประมาณ10 โมงก็ถึงแล้ว
อ๋อป้าดาน่าจะถึงบ่ายเนาะย่า
ถึงบ่าย
เพราะว่าป้าดาต้องไปต่อรถ
แกมารับก็ประมาณบ่ายโมงเที่ยง
จ้ะจ้ะ
ถ้ามาสกล แต่ไปเลยมันไม่ถึงเที่ยงหรอกเขาก็มาแล้ว
เนาะ
130 กว่า เขาประกาศอะไร
ไม่รู้เหมือนกันผู้ใหญ่ก็ประกาศแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี